สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะชวนเพื่อนๆค่ะ มาทำมะม่วงหิมพานต์เคลือบน้ำตาลรับประทานด้วยกันนะคะ นี่นะคะเป็นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ที่เราทำการกระเทาะเอาไว้แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มกระเทาะแล้วนะคะเพื่อน ราคาดีอยู่นะคะ ปีนี้ ล่าสุดที่บ้านของเรา38 บาทนะคะ เม็ดดิบไม่ถึง40 บาทสักทีค่ะเพื่อนจ๋า ก็เลยแบ่งไว้กระเทาะนะคะ ประมาณ200กว่าโล ที่เหลือก็ขายไปแล้วนะคะสำหรับเม็ดดิบ ปีนี้ก็ช่อดอกแห้งนะคะ ก็ติดผลผลิตไม่เยอะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวไปทำมะม่วงหิมพานต์เคลือบน้ำตาลรับประทานด้วยกันค่ะเพื่อน เดี๋ยวจะใส่โอวัลตินไปด้วยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำของเรากันค่ะ ส่วนผสมนะคะที่เราจะทำมะม่วงหิมพานต์เคลือบน้ำตาลในวันนี้นะคะ ก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะจำนวน500 กรัมค่ะ น้ำเปล่านะคะจำนวน400 กรัม น้ำตาลทรายนะคะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ใช้ที่500 กรัมค่ะ ปกติก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ วันนี้ไม่มีก็เลยจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวแทนได้เหมือนกันนะคะ เนยสดค่ะนี่จะเป็นเนยสดชนิดเค็มนะคะเพื่อน30 กรัม ผงโอวัลตินนะคะ วันนี้จะใส่โอวัลตินเข้าไปเป็นส่วนผสมด้วย ก็จะใช้อยู่ที่1ซองค่ะ ประมาณ29 กรัมนะคะ งาขาวงาดำนะคะ ปกติก็จะใส่เป็นงาขาวเนาะ อันนี้ใส่งาดำไปด้วยเลย ได้เหมือนกันนะคะเพื่อน แล้วก็เกลือป่นนะคะ เราใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชาค่ะ นี่คือส่วนผสมนะคะ ที่เราจะทำเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคลือบน้ำตาลในวันนี้นะคะเพื่อน ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะนำน้ำนะคะ น้ำเปล่าจำนวน400 กรัม น้ำตาลทรายค่ะเพื่อน น้ำตาลทรายขาวนะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะเพื่อน ปกติก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะ นี่ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ผงโอวัลตินไปด้วยนะคะ น้ำตาลทรายแดงไม่มี ไม่ได้ซื้อมาไว้นะ คนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะเพื่อน นะคะเพื่อนๆละลายแล้วนะ น้ำ400 กรัมนะ น้ำตาลทราย500 กรัม ใส่เม็ดมะม่วงลงไปนะคะเพื่อน เสร็จแล้วก็ยกไปตั้งไฟเลยจ้า นะคะคน น้ำตาลทรายละลายแล้วใส่มะม่วงลงไปแล้วก็ยกไปตั้งไฟนะคะ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายค่ะจะแห้งหรือตกทรายนะ ช่วงแรกๆก็จะใช้ไฟแรงนะคะ ในการต้มเคี่ยวอะค่ะ นี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเพื่อน ใช้ไฟแรง เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ที่เรา นำมาทำเป็นพวก ถั่วเคลือบเนี่ยค่ะ เคลือบน้ำตาลเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเอาเม็ดที่มีตำหนินะคะ ไม่เสียนะคะ แต่ว่าคือเขามีตำหนิแบบตำหนิธรรมชาติของเขาค่ะ คือเม็ดเขาจะไม่สวยแบบนั้นนะคะ เราก็จะคัดเอามาทำเป็นถั่วเคลือบ เริ่มจะน้ำเชื่อมเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ มันก็จะต้มไปเรื่อยๆก่อน นี่ทำอยู่ข้างบ้านนะคะ ลมเย็นดีจังเลย หลังจากที่แห้งแล้วนะคะ เริ่มตกทรายแล้ว เราก็จะใส่เกลือนะคะเพื่อน เกลือป่นใส่ไปครึ่งช้อนชานะคะ คนให้เข้ากัน คนให้เกลือเข้ากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ผง โอวัลตินนั้นเพื่อน อากาศมันชื้นนะเทไปแป๊บเดียวเอง ติดกันเป็นก้อนละ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆ ตอนที่น้ำตาลทรายเริ่ม แห้งแล้วนะคะ เริ่ม ตกทรายแล้วเราจะต้องถอยไฟออกนะคะ ถ้าใช้ เตาถ่านก็ต้องถอย ถ่านออก ถ้าเตาแก๊สก็ต้องเบาไฟลง มันจะไหม้นะเพื่อนๆ เผลอไม่ได้เลยนะ <laughs> ช่วงนี้ เนี่ยค่ะ ก็คนจนไอ้ผง โอวัลตินอ่ะนะฮะ มันจะ ไอ้นั่นมะม่วงหิมพานต์ หลังจากที่เข้ากันแล้วนะคะ เพื่อนเราก็จะใส่เนยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเนยเค็มนะคะ 30 กรัมใส่เพื่อให้เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ ทำให้ ไอ้มะม่วงเม็ดของเราอะค่ะ เม็ดมะม่วงของเรามันขึ้นเงาเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ไฟปรับไฟแรงขึ้นนะคะ ตอนสุดท้ายอะค่ะ มันจะทำให้มันขึ้นเงานะ ใส่เนยลงไปแล้วนะ นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่งาเลยนะคะเพื่อนคลุกเลย แล้วก็หลังจากที่คลุกเคล้างาเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะยกลงเลยนะคะเพื่อน หลังจากที่ยกลงแล้วนะคะ ต้องรีบเขี่ยนะคะเพื่อน แยกชิ้นเขาออกอะค่ะ ไม่งั้นเขาจะติดกันเป็นก้อนเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เคลือบน้ำตาลของเราค่ะเพื่อน ใส่โอวัลตินไปด้วยนะคะ วันนี้ ก็จะประมาณนี้ มีงาดำค่ะเพื่อน ปกติใส่แต่งาขาว นี่ใส่งาดำไปด้วย พอดีงามันเหลือจากที่เราทำมะม่วงกวนเมื่อวานนะคะ ที่ทำมะม่วงแผ่นมะม่วงกวนเมื่อวานนะคะมันเหลือ ก็เลยเอามาใส่ไอ้ถั่วเคลือบนี้ไปเลยนะคะ เสียดายนะคะ ก็ใส่ไปเลย ปกติก็จะใส่แต่งาขาวเนาะนี่มันปนกันอยู่ก็เลยใส่ไปเลย ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อน เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เคลือบน้ำตาล ของทานเล่นค่ะเพื่อน ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ